วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีกนัดที่สาม สาวไทยพ่ายให้กับเบลเยียมไปสุดมัน สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม โดยในนัดนี้ชัชชุออนทำแต้มสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน รองลงมาเป็นพิมพิชยากกรามที่ ยี่สิบห้า คะแนน สาวไทยลงสนามไป สาม เกม ชนะ สอง เกม และแพ้เป็นเกมแรก ได้มา หนึ่ง คะแนน รวมเป็น หก แต้ม ในตอนนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ซึ่งอันดับที่ หนึ่ง คือสหรัฐอเมริกา อันดับที่ สอง จีน อันดับที่ สาม บราซิล ในส่วนของคะแนนอันดับโลก ไทยอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ในส่วนอันดับที่ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา อันดับที่ สอง จีน และ สาม บราซิล ในส่วนของอันดับโลก วอลเลย์บอล ยู สิบแปด สาวไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ในส่วนอันดับที่ หนึ่ง คือรัสเซีย อันดับที่ สอง อิตาลี และอันดับที่ สาม เซอร์เบีย ในส่วนของอันดับโลกหญิง ยู ยี่สิบ สาวไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า ในส่วนอันดับหนึ่ง เซอร์เบีย สอง อิตาลี และ สาม รัสเซีย และสำหรับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ในนัดต่อไปจะเป็นเกมสุดท้ายของสัปดาห์แรก สาวไทยจะลงสนามพบกับจีน ในวันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา เพื่อนๆสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้อีกเช่นเคยครับ